ฉันว่าหน้าเหมือนเธอมากๆเลย อันนี้มันคือขนมอะไรเนี่ยหน้าเหมือนเธอมาก
ไม่ใช่ มันเหมือนตรงไหนอ่ะ
ๆก็แก้มเธอเนี่ยหน้าแบบหน้าหยิกหน้าน่ารัก
แต่แต่เขาตัวผอมนะ
เอาเหรอ มันคืออะไรเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยสิมันคือขนมอะไรจ๊ะ
ตัวนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักกันนะ เพราะว่าเป็นตัวการ์ตูนแบบ
รู้จักอยู่แล้วหน้าเธอเจ๊หม่อนนะเขารู้จักอ๋อไม่ใช่เจ๊หม่อนเหรอ
รู้จักไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เป็นตัวการ์ตูนเปโกะจังเป็นตัวการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่น เนี่ยเขาเป็นน้องที่มีอะไรผูกแกะสองข้างอ่ะอ่าแล้วก็ใส่ชุดเอี้ยมอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชื่อเปโกะใช่ไหม
เออ ผูกโบสองข้าง ใช่
อ่าตัวนี้เป็นลูกอมนะ เป็นแบรนด์ฟูจิยะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างใน
โห
แทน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 อ้าวหายไปไหนกล้องนึงอ่ะ
นี่ แล้วแอบกินเอง
สงสัยเจ๊ออยกินไปแล้วแน่เลย ไม่ไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยนะคนเนี้ย
อะไรมันอ่านมาไม่ครบ
นี่เลยเอ้ยไม่ใช่มันครบฉันรู้
<laughs> รู้อีกแล้ว
นี่เลยตัวนี้เป็นเปโกะ ลูกอมสวีท
ฉันว่ามันเหมือนขนมเปิดตัวของเธอนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช
เธอ่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้หรือเปล่า
เออฉันเป็นเจ้าของนี่แหละ
<laughs> หน้าเหมือนกันเลย
แกะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแกะกันนะ
ไหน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 
นี่เลยกล่องเขาแบบน่ารักมากเป็นลูกอมแบบของตัวการ์ตูนอันเนี้ยเพราะว่าตัวการ์ตูนเปโกะอ่ะเขาจะส่วนมากเขาจะทำเป็นลูกอมกันนะ
อ๋ออุ้ย
อุ้ยตาย อุ้ย
เปิดดูกันครั้งแรกเลยทุกคน
พูดไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคือกลัวกลัวอุ้ยแต่ว่าที่ติดเทปเขาน่ารักมากเลยอ่ะเป็นรูปอมด้วยเห็นไหมเป็นรูปลูกอมเดี๋ยวก่อนนะ
นี่
ทืนทืนทืนทื
อุ๊ยไม่เคยเห็นเลยทุกคนตื่นเต้นมาก
น ไม่เคยแกะเหมือนกันนี่ครั้งแรกเลยเป็นลูกอมมาใหม่เคี้ยวหนึบ
Really, nigga?
รส ผลไม้เดี๋ยวก่อนนะอือ
โห
นี่เลย
อะไรอ่ะ
อา
โอ้ จะเป็นซ่องแบบนี้ข้างใน
ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ มีซองแล้วก็ในหนึ่งซองจะมีทั้งหมด เก้าเม็ดทุกคนนี่เลยตัวนี้จะคล้ายๆลูกอมนมแดงนะ เนี่ยจะคล้ายๆลูกอมนมแดงคือเป็นเคี้ยวหนึบเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นรสผลไม้
อืม
อ่าน่ากินมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือใครซื้อไปจะได้กล่องน่ารักแบบนี้
ใช่นะอุ้ยแต่ลูกตัวลูกอมเขาไม่แข็งนะตัวนี้เหมือนลูกอมนมแดงเด้เลยแต่แค่คนละรสเท่านั้นเอง
อื
Okay.
อ่าใครซื้อไปก็คือจะได้จะได้กล่องน้องเปโกะแบบนี้เลย
มครับผม นี
ตัวที่ติดเขาน่ารักมากเลยเขาเป็นลูกลูกอมด้วยนะถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะอยากมีลูกอมแบบเคี้ยวเพลินๆเวลาขับรถหรือว่าเวลานั่งรถอะไรแบบนี้นะสามารถกดสั่งได้เลยพกสะดวกแล้วก็กินง่ายมากๆใช่น่ารักด้วยนะตัวนี้
่ น่ารัก นี
รับป่ระกันอร่อยแน่
ฝากด้วยครับ เปโกะแบรนด์ฟูจิยะนะครับ
ใช่แบรนด์นี้คือดังมากขอบอก
นี่ฝากด้วยจ้า
ขอบอก
อ่ะ อัปเดตลงตะกร้าให้เลย
โอเคกดสั่งได้นะบ๊ายบาย
ฝากน้องใบหม่อนด้วย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย